ที่ให้ไปนี่คือฟรีทั้งหมด ไม่มีค่าใช้จ่าย เรามาดูว่าออกกับเซลเมสายเปย์แล้วแต่งกับร้าน Customize ที่ collab กันเนี่ย ได้ทรงแบบไหน 19 ใบเทาได้ล้อแม็กยางนะคะ ทุกรุ่นทุกลายทุกแบบนะคะ ได้เบาะหนังจัดมาเลย 19 ใบเทาใน Z Edition รถป้ายแดงมาหาได้เลยนะคะ อยู่กับเซลเมสายเปย์นะคะ พาชม Z Edition ที่มาตกแต่งที่ร้าน Customize หล่อเต็มระบบนะคะ วันนี้คุณอยู่กับ Z Edition รุ่น Mid Geoto นี่คือรุ่นท็อปของเขาเลย ดีไซน์ใหม่หมดเลยเนอะราคา 862,000 บาท สียอดฮิตก็คือสี grey เทาดำ ในรุ่นนี้เนี่ยตัวหน้าไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว แล้วที่ Customize เราเติมอะไรเราเติมสเกิร์ตด้านหน้าที่ดีไซน์โดย Toyota Motor ประเทศไทยเนาะเขาใส่กับ Z Runner แต่วันนี้เรามาใส่กับ Z Edition เพราะว่าอยู่ในโปรโมชั่นที่เมย์แถมให้วันนี้ก็คือฟรีทั้งหมดเลย สเกิร์ตด้านหน้าเขาปิดไปกับกันชนหน้านะคะ เวลาติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวมีภาพการติดตั้งให้ด้วยมันฟิตพอดีคุณดูนะ การดีไซน์การวางลูกยางต่างๆ ก็พอดีแบบเป๊ะเลย เข้ามุมเท่มากค่ะ ใส่แบบกันชนแบบนี้ทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูเป็นลิ้นหน้าเนอะหน้าดูเตี้ยลงด้วยเท่ด้วย การออกแบบดีไซน์องศาซึ่งพอดีเลย ตรงนี้จะมีฟินดักลมด้านหน้านะคะ รีดลม aerodynamic ไล่ลงไปด้านล่างทำสีดำเงา มีแถบดู racing 2แถบแบบนี้แล้วราคาตึงจัด 14,900 บาท แต่ก็จัดให้แบบนี้นะคะ มาดูความสวยงามของการออกแบบคือชิ้นเนี่ยมันประกบเข้าไปที่กันชนหน้าด้านหน้าเลยนะคะ มันจะฟิตพอดีไล่มากับใต้ช่องลมตัวนี้เลยค่ะ ลูกค้าก็กลืนเท่เข้าไปกับตัวรถเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราดูวันนี้มีการจัดทรงด้วย บอกว่าคันนี้เซตนี้ที่ให้ไปนี่คือฟรีทั้งหมด ไม่มีค่าใช้จ่าย เรามาดูว่าออกกับเซลเมสายเปย์แล้วแต่งกับร้าน Customize ที่ collab กันเนี่ยได้ทรงแบบไหนฮิตแน่นอนนะคะ ตอนนี้ตัวรถสีเขาสวยอยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างดูเป็นแบบ Black Edition แบบนี้เนาะลมดำแล้วพาดูทรงนะคะ ใครชอบทรงนี้ดูไว้เลยว่านี่คือการจัดเซตทรงด้านหน้ากับด้านหลังโดยการโหลดนะคะ โหลดโช้ค Profender ค่ะ เราก็ใส่โช้คจัมโบ้นะคะ ตรงรุ่นของ รีโว ไม่มีอะไรมากเลยถอดแล้วก็ใส่แล้วก็กะระยะนะคะ ด้านหน้าปกติแล้วเขาจะ 5 นิ้วสอดเนอะตึงๆนะ ตอนนี้เนี่ยเมย์ใส่ลงไปโหลดหน้ากดมา 1 นิ้วทำให้ support ข้างหน้าสวยมากยิ่งขึ้นมีมิติมากยิ่งขึ้น แล้วล้อแม็กที่เมย์จับ match ก็คือตัวล้อแม็กของเลนโซ่นะคะ ชุดนี้เป็นชุดแถมนะคะ เป็นล้อ Flow Forming ค่ะ รุ่น 95V สีดำเงาก็จะมีลาย V แบบนี้ 5 ก้าน แล้วลายนี้ฮิตแบบมากๆ เวลาที่เราใส่เราถ่วงเนี่ย เราใส่ตัวตะกั่วสีดำแบบนี้ให้ล้อดูเท่ดูกลืนนะ ใส่คาลิเปอร์สีแดง แล้วสเปคด้านหน้าที่เขาฮิตกันเลยก็คือยาง 245 45 R18 นะคะ ในด้านหน้า แล้วด้านหลังเราไปใส่ยาง 275 40 R18 นะคะ ด้านหน้าเราใช้ยางตัวเลนโซ่ลาย D1 นะคะ เป็นลายไฟ เท่ๆแบบนี้เลยทำให้ตัวเกาะถนนมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วหน้าฝนด้วย ยางก็ดีล้อก็ดีแบบนี้ คุณดูฟิตทรงด้านหน้าที่โหลดไปด้านหน้าอีก 1 นิ้ว เท่ค่ะเมย์ว่าเต็มมากๆเลย ด้านหน้าล้อแม็กกว้าง 9 นิ้วครึ่งนะคะ พอเมย์ยืนจะรู้สึกว่ารถดูเตี้ยนะคะ แบบนี้เลยทำทรงได้ดีมาก emblem สีดำแล้วนะคะ แล้วก็หูจับดำมือจับดำนี่มาให้ในรุ่นนะคะเมย์ติดตั้งเพิ่มเติมคือกันสาดข้าง แล้วคุณมาดูทรงด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเมย์โหลด 2 นิ้วนะคะ โดยโช้คแล้วใส่กล่องโหลดเข้าไปด้วย สเปคล้อด้านหลังเป็นสเปค 10 ครึ่งนะคะทำให้ล้อออกมาเต็มซุ้ม เพราะ Z Edition เขามีโป่งใหญ่ๆแบบนี้ ภายในกรุซุ้มล้อให้ด้วยให้ดูแบบสะอาดสะอาดรถคันนี้แบบหล่อเนียนฟินเลยนะเจ้าของบอกเมย์รถคันนี้ไม่ค่อยได้ขับหรอกจอด แต่อยากจอดหล่อๆแบบนี้ แค่จอดก็หล่อแล้วเดี๋ยวขับดีแค่ไหนเดี๋ยวเมย์เป็นคนขับไปส่งเองที่ศรีราชาด้วยนะคะ คุณดูนะ ด้านหลังก็จะเป็นล้อที่มีออฟเซ็ตนิดนึง ท้องจะแบบนี้ทำให้สวยมากเลยเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะแต่งแบบพอดีเลย แล้วยางที่เมย์พูดถึงก็คือยางตัว 275 40 เนี่ย นี่คือสเปคที่เขาฮิตกันไงหน้า 45 หลัง 70 แล้วก็ตัวการโหลด 2 นิ้วอยู่ด้านหลังนะคะใส่ยางบาง พอโหลดลงมาแล้ว fitment แบบสวยงามมากๆเลย แล้วดูทรงด้านหลังของรถคันนี้นะคะ นอกจากที่แต่งให้แบบนี้แล้วมีชุดที่เติมเข้ามาให้อีกคือรื้อโลโก้ออกลูกค้าทำเป็นโลโก้สีดำเงาเลยนะ emblem ของแท้เลย แล้วก็มือจับที่เป็นโครเมียมใช่ไหม เราใส่กล้องหลังให้เราทำสีดำนะคะทำสีจากโตโยต้าเลย กล้องหลังก็เท่ด้วยก็คุมโทนไปหมดเลยและสเกิร์ตในรุ่นด้านหลังนี่เขามีมาให้ใน Z Edition รุ่นท็อปอยู่แล้ว โอ้โห ทรงรอบคันจะบอกเลยว่าสวยเท่มากๆนะคะ นอกจากภายนอกยังมีภายในอีกลูกค้ารอดูนี่คือชุดแถมนะ ด้านในก็จัดไปเลยเบาะหนังดำนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะเบาะหนังจริงๆมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย แต่เพียงแต่ว่าชอบอะไรที่มันคงทนนะคะ แล้วมีลูกเล่นทำให้มันดูคุมโทนก็เลยเลือกดำด้ายแดงแบบนี้ เบาะหนังก็มาทำที่ร้าน Customize ได้ด้วยแต่นี่คือชุดแถมทั้งหมด ในรุ่น Mid เนี่ยเขาก็จะเป็นพวงมาลัยที่มี multifunction เรียบร้อยตำแหน่งล้อหน้ามีมาให้เรียบร้อย Z รุ่นใหม่มี VSC ให้ด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่าคนที่อยากได้รถกระบะ4ประตูและราคาสวยๆค่ะขี่ดีๆ แบบนี้ แล้วแต่งแบบเนียนกริบแบบนี้ก็ติดต่อเบอร์เมย์กับเบอร์ร้านเบอร์เดียวกันที่ Customize คุณเห็นอะไรไหมอีกนิดนึงกิมมิกเล็กๆน้อยๆเราติดตั้งโลโก้แก้วนะคะ ของโตโยต้าให้ Z มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้น บอกเลยว่าทุกสิ่งให้เลือกสรรทั้งของศูนย์ ของแต่งข้างนอก ตัวเบาะหนัง accessory ต่างๆ มีให้ครบจบเลยนะคะ ในที่นี่เบอร์โทรค่ะ 0821989939 เซลล์สายเปย์นะคะ ฝากอีกท่านหนึ่งตอบเก่งมากๆค่ะ ขายรถยอดขายดีๆมากๆนะคะเซลล์แหม่มใจดีค่ะ คนที่โทรไปได้เลย 086-757-699 นะคะไลน์แอดรถโตโยต้านะคะ ช่อง YouTube รถโตโยต้า Facebook เซลล์สายเปย์โตโยต้า TikTok เมย์โตโยต้านะคะ แล้วถ้าออกรถไปแล้วจะทำยังไงที่ร้าน Customize ก็มีจัดโปรมาให้นะคะ 19 ใบเทาได้ล้อแม็กยางนะคะ ทุกรุ่นทุกลายทุกแบบนะคะ ได้เบาะหนังจัดมาเลย 19 ใบเทาใน Z Edition รถป้ายแดงมาหาได้เลยนะคะ ถ้าอยากเช็คราคาอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ให้ add ไปที่ @customz นะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบนะคะ เวลาที่คุณซื้อรถไปแล้วและอยากเติมของแบบนี้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขับรถไปส่งลูกค้าที่ศรีราชาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ